อ่าตอนนั้นเตรียมตีตลาดเอเชียแล้วเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับ ดีครับผมคือผมรู้สึกว่าจริงๆ การได้ไปต่างประเทศได้ไปดู feedback คนต่างประเทศคือเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว เพราะว่าตอนอย่างฝากไว้ที่เราได้ไปไปต่างประเทศเช่นกันคือมันเป็นอะไรที่ ที่เราจะรู้สึกว่าแปลกใหม่เราจะได้รับวัฒนธรรมที่ ไม่เหมือนกับประเทศเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมได้ไปรับวัฒนธรรมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
กับภาพยนตร์เรื่องที่สองแล้วก็ไปเอเชียเหมือนกันรู้สึกยังไงบ้าง
ดีครับผมคืออย่างอย่างเรื่องนี้ก็ได้ไปอินโดนีเซียอีกก็คือน่าจะเป็นรอบที่สองครับผมของผมแล้วก็ดีครับรู้สึกว่าจริงๆจริงๆแล้ว พอเรารู้ตัวว่าจริงๆเรามีแฟนๆอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่แค่แฟนๆคิดถึงเราฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีมันคือเราก็คิดถึงแฟนๆด้วยอะไรอย่างนี้
แฟนๆต่างประเทศเป็นไงบ้างคะกระแสตอบรับ
ดีครับคือจริงๆผมว่าแฟนคลับทุกที่แหละฮะน่ารักเหมือนกันหมดแต่ว่า สิ่งที่ต่างออกไปคือ ประเพณีต่างๆเช่นการขอถ่ายรูปหรือว่าการเชียร์อะไรเราบางอย่างอะฮะบางครั้งเขาจะมีเป็นเหมือนกับ signature ของเขาเองเป็นกลุ่มอะไรอย่างงี้มากกว่า
ไปบ่อยอย่างนี้มีทางนู้นมีทาบเราบ้างไหมคะ
หมายถึงยังไงฮะ
ไปบ่อยไปบ่อยทางนู้นเนี่ยมีทาบทามเราแบบไปเล่นหนังทางบ้านเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าไม่แน่ใจครับเพราะว่าจริงๆไม่ไม่ได้คุยงานเองครับผมแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วคือ จะเจอเจอบ่อยสุดคือเวลาไปต่างประเทศจะเจอแบบว่าแฟนคลับ มาหาตามสนามบินเลย
พี่ต่อคะแต่เหมือนสเปคเราก็เหมือนตอบโจทย์กับผู้หญิงฝั่งนู้นเรามีเขาขายจะ go inter บ้างแบบ
โอ้ยผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องเรื่องแล้วแต่โอกาสเลยครับพอดีจริงๆเราไม่สามารถพูดได้ขนาดนั้นด้วยซ้ำว่าว่าจริงๆเราเราอยากแบบไปที่ประเทศอื่นไหมเพราะจริงๆแล้วผมว่าที่สุดมันแล้วแต่โอกาสแล้วแต่ ปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่ที่จะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
แต่ตอนนี้เหมือนเราก็ยังมาไกลกว่าคนอื่นที่อยู่ในไอ้นี่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะถึงเราก็มา
โอ้ยผมว่าจริงๆเราเราอย่าเพิ่งมองว่าใครไกลกว่าใครเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราพยายามไปด้วยกันแล้วก็ทุกๆครั้งที่เราร่วมงานกับใครไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่เราเราพยายามให้ไปถึงจุดหมายเดียวกันมากกว่าคืออยากให้ผลงานเราประสบความสำเร็จอยากเราอยากเห็นรอยยิ้มของคนที่มาดู ดูสิ่งที่เราได้ทำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วนี่จะเคลียร์คิวกันเมื่อไหร่คะเรา
อะไรนะครับ
จะเคลียร์คิวไป
อินโดนีเซียครับอินโดนีเซียรู้สึกจะยี่สิบยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี้ครับ
คือเราเคลียร์คิวไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
แฟนๆที่นู่นจะได้เจอเราแน่นอนใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
แล้วเรามีเช็ค feedback ของตัวเองก่อนที่จะไปที่นู่นบ้างไหมคะ
อ่าถามว่าเช็คไหมผมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุดคือไปดูด้วยตาตัวเองมากกว่าครับผมว่าจริงๆน่าจะเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์ไม่รู้คือ ไปเจอเองจริงๆเลยน่าจะน่าจะดีกว่าครับ
อ่าถามถึงตอนแรกเหมือนเราเป็นต่อผู้ไม่มีไอจีแต่เหมือนล่าสุดมันจะมีเห็นไอจีเรา
หึ
มาแวบ
กฤษณภพหรืออะไรสักอย่าง
เอ่อผมชื่อธนภพครับเอ่อไม่ไม่ใช่กฤษณภพ
เห็นเหมือนเป็น K I S S อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยอ๋อไม่ใช่ คิส
อ่า
คริสธนภพหมายถึงเป็นเอ่อ ไอ จี หรือจริงๆมีทุกมีทุกมีทุกแอปพลิเคชัน social network เลยครับ คือสามารถ search ชื่อคริสธนภพได้หมดเลย คือเป็นโปรเจกต์ใหม่คือเป็น photobook ของผมอะไรอย่างงี้ครับ
อ๋อทำมานานหรือยัง
ใช่ อ่า ทำมาจริงๆทำเสร็จมานานแล้วครับผมแต่ว่าอยู่ในช่วง pre-order แล้วก็ น่าจะแถลงข่าวหรือว่าเปิดตัวตอนช่วง สัปดาห์หนังสือนี้ครับ
อืมซึ่งทำมานานหรือยังคะเป็น photobook ไปถ่ายที่ไหนมา
จริง ๆ แล้วผมว่าทำเสร็จถ่ายเสร็จนานแล้ว แต่ว่าอยู่ในการวางแผนของทีมงาน แล้วก็การอยู่ในขั้นตอนการ ขั้นตอน production อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
แฟนตอบค่อนข้างจะแบบช่วยโปรโมทอย่างเต็มที่เลย
อ๋อผมว่าจะเป็นเพราะว่าคือผมว่าจริงๆแล้วไม่ไม่ใช่เพราะเขาหรอกฮะแต่ว่า ทุกๆคนมากกว่าทุกๆคนก็อยากช่วยกัน เพราะว่า จริงๆที่นี่เราเหมือนบ้านนะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นคือมันมันไม่มีเหตุผลอื่นเลย ถ้าเราจะไม่ช่วยกันอะไรอย่างงี้ครับ
ทุ่มเทมากแค่ไหนคะกับโปรเจกต์นี้
อ๋อเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ทุ่มเทมากๆครับเพราะจริงๆ จริงๆคือผมก็เต็มที่ทุกโปรเจกต์ที่มีอยู่แล้ว แต่ว่า อันนี้มันก็เป็นถือเป็นสิ่งที่เรายัง ใหม่มากๆ แบบว่าเราไม่เคยมี photobook ที่แบบเห็นแต่หน้าเราทุกหน้าเป็นร้อยๆหน้าอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
เป็นแนวแนวไหนพอจะแง้ม
เป็น photobook ที่ผสมกับ pocket book ครับคือเป็น photobook ที่มีภาพด้วย แต่ว่าเป็น photobook ที่มีเรื่องราว แล้วก็มีกิมมิคถึงสถานที่ท่องเที่ยวของคู่รักในช่วง ฤดูร้อนของญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ครับ
คือตอนนี้เสร็จ
อันนี้เราคือเขียนเองเลยใช่ไหมคะ
อันนี้มีพี่ทีมงานช่วยครับผม เพราะว่าจริงๆเหมือนเหมือนไปเป็นเป็นแบบมากกว่าอะไรอย่างงี้ครับ
คือตอนนี้เสร็จแล้วเราเปิดตัวอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับผม แต่แต่แต่ยังไม่เห็นตัวหนังสือจริงนะฮะ
อ๋อคือเราก็ยังไม่ได้เห็น
ใช่ ยังครับผม
คาดว่าจะหมดแผงเลยไหมคะวางปุ๊บหมดปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ คาดว่า
ผมว่าจริงๆ ณ <laughs> เวลานี้อะไรก็แน่นอนไม่ได้ฮะ ผมว่าจริงๆรอดูจริง ๆ เลยดีกว่า เพราะว่าจริงๆเราไม่อยาก ไม่อยากทำให้เกิดการคาดหวังอะไรเกินไปก่อน หรือว่า ผมรู้สึกว่าทำอะไรแล้ว แค่เรารู้สึกว่าเราเต็มที่แล้วเราไม่เสียใจทีหลังอ่ะมันพอแล้วฮะ
แต่ยืนยันว่ายังไม่มีไอจีของตัวเอง
ยังครับยังครับ แต่ไม่รู้นะฮะว่าบางคอมเมนต์ไหนอาจจะเป็นผมตอบก็ได้ฮะไม่รู้เหมือนกัน
โอเค